บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับพานี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประจำวันที่ สาม เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่เวโรนาเจอกับอูดิเนเซ่สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านสถิติการพบกันห้านัดล่าสุดกันก่อนนะครับทางด้านเวโรนาชนะไปสองส่วนทางด้านอูดิเนเซ่ชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอกันอยู่ที่สองนัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านเวโรนาผลงานนัดที่ผ่านมาก็ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเจ็ดภายใต้การนำทัพของกุนซือกาเบรียเล่คีออฟฟี่ก็เพิ่งพาทีมบุกแพ้กับฟิออเรนติน่าไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ในรายการลีกหลังสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานดิโอโก้คอปโปล่าตำแหน่งกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บและตอนนี้ยังไม่หายดีและซึ่งคาดว่าจะให้ทางด้านเฟเดริโกเชสเคลินีลงทำหน้าที่แทนไปก่อนทางด้านเวโรนาแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งโดยจะวางอลอนโซมอนติโปลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็ให้อิชักฮินกับโคไลกุนเทอร์และเฟเดริโกเชสเคลินีลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านฟาบิโอเดอเปาลีกับอีวานอิลิกและมิเกลเวเลโซและดาโกโลโชวิตคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกจะให้ไอดินฮารุสตินกับซิโมเน่แวดิตคอยปั่นเกมสนับสนุนโตมาอองลีกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านอูดิเนเซ่ผลงานนัดที่ผ่านมาก็ชนะไปห้านัดรวดทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ภายใต้การนำทัพของกุนซืออันเดรชอตตินก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งในรายการลีกหลังสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานเลโอนาร์โดบูตากับอดัมมาซิน่าสองกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บยังคงต้องรักษาตัวอยู่กันทั้งคู่ทางด้านอูดิเนเซ่แผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยจะวางมาโกชิเวตีลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็ให้โรดริโกเบเชากับยาก้าบิยอนและก็เนอูเอ็นเปเรสลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านโรเบโตเปเรล่ากับชานดิรอบลิสและก็วาเลสและชองวิกตอร์มาเคนโกและคนสุดท้ายคืออีเยโนมาอูโดกี้คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็ใช้เกลาดเดโลเฟลกับเบโต้ลงยืนคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทางด้านอูดิเนเซ่ฟอร์มกำลังเล่นได้อย่างร้อนแรงเกมล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะทีมใหญ่อย่างอินเตอร์มิลานมาได้ผลงานในเกมเยือนก็สามารถเอาชนะมาได้ถึงสองนัดรวดแตกต่างจากทางด้านเวโรนาที่แพ้มาสองนัดติดจึงไม่แปลกใจที่ราคาเปิดมาทางด้านอูดิเนเซ่เป็นราคาต่อที่ปอปออย่างไรก็ตามยามเยือนถิ่นเวโรนาพวกเขาก็มักจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่สามเกมหลังที่เจอกันก็ไม่สามารถยิงประตูคู่แข่งได้เลยจึงมองว่าพวกเขาอาจจะแพ้ทางบอลทางด้านเวโรนาอยู่ยิ่งเกมนี้คู่แข่งเน้นเกมรับเหนียวแน่นมากกว่าเดิมแนวรุกคงหาช่องทางการเจาะทำลำบากโอกาสที่จะโดนแบ่งแต้มมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นจากเรทราคาที่เปิดมาจึงน่าใส่ลองทีมทางเจ้าบ้านรอลุ้นกินตั้งแต่หนึ่งมุมเอาไว้ก่อนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นทางด้านอูดิเนเซ่ต่อปปฟันธงเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งความมั่นใจอยู่ที่ แปดสิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่เวโรน่าเจอกับอูดิเนเซ่สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไปบาดตูดใครก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอลกระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม